ครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์เพียงหลักพันกิโล จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง สี่พันสองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบรรลุคาให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนมาครับหัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอยสวิตเลย แผงข้อบนเดิมสวยครับ มาฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวต่อต่างๆเนี่ยไม่มีละลางปลอกแฮนด์เดิม กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG ครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมไม่คดไม่งอครับกระปุกกันเบรกไม่มีรั่วซึม ประกับคันเร่งนะครับ ตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีเรือรางนะครับคันนี้กุญแจชิปครบ สอง ดอก ครอบถังเดิมสวยครับนี่ฮะฝาถังสวยแทบไม่มีรอยคันนี้ได้ครอบถังแต่งเป็นลายคาร์บอนทั้งใบนะฮะตัวถังไม่มีบุบลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนเป็นหนังเดิม ไม่มีขาดไม่มีรูครับสลิงกันท้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์เดิมครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือแตกร้าวมาครับด้านหน้าคันนี้ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับนี่ฮะแทบไม่มีรอยหินครับสวยใสเหมือนใหม่ครับกระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยไม่มีบุบนะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับนะฮะต้องบอกว่าหุ้มสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนมาด้วยครับยางด้านหน้าครับเบิกใหม่จาก <coughs> Continental ครับสภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขอบล้อด้านหน้าคันนี้สีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกนี่ฮะ สี่พัน กิโลเป็นแค่รอยแบบนี้ครับกระบอกโช้คด้านล่างสวยลายริ้วรอยครับคาลิปเปอร์เดิมไม่มีรอยเช่นเดียวกันมาฮะคันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งขอท่อด้านล่างสวยนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะนี่ชุด fairing ด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือแตกร้าวครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องเดิมครับนี่ฮะมีการแข้งแต่งลายคาร์บอนมาให้ด้วยพักเท้าเดิมครับยางเต็มขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งครับจาก N-Spec ครับลั่นๆเลย รอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่งคันนี้ นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ เอาละรอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มฝั่งขวานะฮะนี่ครับไร้ริ้วรอยจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังคันนี้สีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังจาก Continental คันนี้ยางหลังให้ไป แแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะฝั่งซ้ายครับมาฮะ นี่ครับชุดโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไร้ริ้วรอยนะครับพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอแน่นอนครับกันแข้งด้านซ้ายลายคาร์บอนไม่มีรอยล้มล้มแปะนะฮะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแฟริ่งด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดลอดหรือแตกร้าวเลยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ครับนี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างทีมคันครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับเงินสดลดได้ใครหาอยู่รีบมาแล้วเจอกันฮะ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ